เมื่อนี้เนาะจะมาตอบคำถามน้องๆหลายคนเนาะที่ถามกันเขามาไล่เนาะเป็นคำถามย้อนคิดว่าเฮาสิทอนได้บ่เนาะอันนี้เนาะข้าพเจ้าก็ตอบได้ว่าสิทอนได้บ่แต่ใน New นิวเพเปอร์เนาะอ่ามันบอกว่าสามารถทอนได้ก็ต่อเมื่อฮอดอ่าวันที่เดือนปีที่กำหนดเนาะก็คือวันที่15เดือน5เดือนจะมานี่เนาะก็คือสามารถทอนได้เนาะอันนี้คือข้าพเจ้าอ่า จะเข้าไปเพิ่งในการคิดลายนอรายก่ันว่าเงิน US เอสแล้ว่าเงินดอลลาร์มันท่รไรเนาะหอพี่น้องเราไปที่สามขีดนี่ยซามขีดด้านบนมันจะบ่งบอกเนาะว่านี่เนาะเขาจะอิงก็ได้คุดมาเดือนปายเนาะมันจะบ่งบอกเนาะว่า1นึ l เนาะก็คือเท่ากับ0.75แต่เดี๋ยวนี้มันเข้ากระดานเทรดแล้วนะมันก็เข้ากระดานเทรดของ L อ a แบงกเนาะก็คือราคามันยังน้อยกว่านี้น้อยหนึ่งเนาะเนื่องจากเอิ้นว่า มื่อที่ว่ามันเปิดห้องห้ามแทงก็คือวันที่15ของเดือนหางเนาะอันนี้คือจะเป็นเอ่อว่าวิธีการคำนวณเนาะมันจะคำนวณให้อัตโนมัตินาะว่าเดี๋ยวนี้เขามีอยู่ที่1,218 BCL เนาะมันถือเงิน US เนาะมันคืออยู่ที่913ดอลลาร์เนาะเอาโอเคเนาะยังมีอีกคำทำหนึ่งเนาะที่เขาถามกันมาหลายเนาะว่าเขาอยากได้รหัสแนะนำเนี่ยไปเอาอยู่ใส่โอเคเนาะวิธีบอลไปเอาเนาะก็คือเขาสิเขาไปเอาอยู่ทำอิีอยู่นี่ก็ได้เนาะเซิร์ และสาวห้าเปอร์เซ็นต์การคุณอันนี้ก็ได้เนาะกันว่ายากบ่อยากไปนี่ก็ไปอยู่ด้านอยู่ด้านลุ่มเนาะนี่จะมีคู่คนสามคนเนาะแล้วก็ยำมาอีกจะมีคำว่าตังค่าเนาะยำมาตังค่าและมาจุดนี้เนาะข้าพเจ้าแนะนำเนาะให้เข้าอยู่นี่นะปวันย่อเนาะปวันย่อตัวที่สองเนาะอยู่นี่เนาะ มันจะให้ห่อใส่ซื้อเนาะใส่ซื้อนมสกุลอันนี้ใส่ซื้อแทนเนาะตามบัตรจำโเนถ้าเขาจะถอนได้เนาะก็คือใส่ตามบัตรจำโันมันจะมีการ KYC เด็กเนาะแล้วก็ใส่ซื้อเล่นเขาแล้วก็ใส่อีเมลรหัสแนะนำเขาแล้วก็ใส่ประเทศเนาะตัวนี้ก็ประเทศเนาะมันมีประเทศลาวนํเนาะพระนั้นเขาก็สามารถเลือกออกไปใช้ได้แล้วอยู่ในนี้นอกาะมันจะเป็นอันวาเบอร์โทรเนาะก็สามารถเอาเบอร์โทรตัวเองมาใส่ได้อันนี้คือสำหรับน้องๆที่ทำกันเข้ามาบอกเลยเนาะหลายอย่างเนาะ ถ้าเฮาต้องท่านใดที่อยากจะฮู้รายละเอียนนอดอันใดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักในคอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าเองเนาะจะฝากลิงก์เอาวิธีเออ่ลิงก์การแนะนําเนาะการแนะนําจะไว้ให้อยู่ใต้คลิปเนาะท่านใดที่เบิ่งแล้วเนาะว่ามีประโยชน์ติดตามเนาะเพื่อจะพบพลาดการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆก็สามารถที่จะติดตามองขับเจ้าได้นะวัจนจุน3เดือนนะสถานีต้องๆของว่าสบายดี